สำหรับใครที่มีเลสด้านทรงเสมานะคะ แล้วอยากจะเลี่ยมเป็นแบบปะซุ้มให้หนามากพิเศษซอขอแนะนำให้ลูกค้าลองทำเป็นดีไซน์เหมือนของลูกค้าท่านนี้ดูค่ะ เรามาสังเกตกันที่หน้ากลางนะคะ หัวสิงตรงนี้นะคะ ด้านข้างนอกจากหัวสิงแล้วจะมีการปะซุ้มบ่าย้อยนะคะ เข้ามา แล้วก็จะเดินขอบเส้นด้านในนะคะ เห็นเป็นเส้นตรงนี้ไหมคะจะเดินเส้นด้านในเพื่อเล่นมิติของหน้ากลางนะคะ ให้ดูเด่นทะลุมิติออกมามากขึ้นแล้วทำการแยกทรายค่ะ ส่วนตรงมุมนะคะ ก็ทำการเปิดอักขระนามะพะทะนะคะ แล้วก็เสริมงานเลี่ยมสายฝังทองแบบอารมณ์สองกษัตริย์เลยค่ะ ซึ่งดีไซน์ของงานกรอบและก็งานสายนะคะ เราก็จะแกะลายให้ล้อกันไปตามเรื่องราวเดียวกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มลูกเล่นมากกว่านี้นะคะ ของตัวการเปิดกรอบก็อาจจะเปิดอักขระนะคะของ 5995 ตรงขอบได้เหมือนกันนะคะ แทนการปิดขอบเต็มแล้วเปิดเว้านอกจากนี้ตัวเรือนก็ยังผ่านการชุบล้างทองคำขาวให้กับลูกค้าในทุกๆเส้นด้วย แล้วก็บริการตัดต่อเพิ่มข้อให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการงานเลี่ยมกรอบทองคำแท้ขึ้นใหม่ของทางร้านของเราค่ะ ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่หน้าตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยปทุมธานีคลอง2ตรงนี้เองค่ะ ใครที่อยากจะมาเลี่ยมนะคะ ก็จะต้องนำเลสนะคะ มาให้ช่างขึ้นงานตัวเรือนเป็นชิ้นต่อชิ้นตามดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกออกแบบค่ะ ส่วนหน้ากลางนะคะ ลูกค้าสามารถเล่นลูกเล่นด้วยการฝังเพชรหรือว่ายกซุ้มสลับฝังเพชรนะคะ ส่วนสายอาจจะเปลี่ยนเป็นสายทองคำแท้สำหรับไซส์เลส8 บาทชิ้นนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นสาย 5 บาท 8 บาท หรือ 10 บาทก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือใครที่ยังไม่มีงบนะคะ ก็อาจจะใช้สายเงินเดิมๆไปก่อน และในอนาคตก็มาออมงานเลี่ยมนะคะ หรือว่าเปลี่ยนสายทองได้ในครั้งต่อไปไม่ต้องทำครั้งเดียวในทีเดียวกันก็ได้ค่ะทักแชทหาซอกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นะ